ได้รับสินค้าตัวอย่างแล้วนะครับ สินค้าตัวอย่างที่ส่งมาจะมีสองตัว จะเป็น Contact Cleaner กับสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะลองตัวที่เป็นสเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ลองฉีดล้างสนิม ที่กรรไกรตัดกิ่งดู ว่าฉีดแล้วมันจะทำความสะอาดได้ไหมและสามารถขยับกรรไกรตัดกิ่งได้ไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ ให้น้ำยามันทำงาน แล้วเดี๋ยวจะไปดู ตัว Contact Cleaner นะครับว่าใช้งานกันยังไง Contact Cleaner เนี่ยมันสามารถใช้กับ พวกขั้วแบตเตอรี่หรือว่า หน้าสัมผัสของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นปลั๊ก หรือว่าสวิตช์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอสาธิตการใช้งานที่ขั้วปลั๊กสวิตช์ให้ดูครับ นี่ครับเป็น สวิตช์ วัดระดับน้ำมัน มันก็ค่อนข้างสกปรกนะครับ ผมก็ลองใช้ลองฉีดทำความสะอาด แต่ถ้าดีต้องถอดมาฉีดเช็ด ให้มันสะอาดนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือฉีดแล้วรู้สึกว่ามันจะ
เฮ้ยสะอาดเลยอ่ะ
ระเหยแห้งไปเลยนะครับ
สะอาดเลยอ่ะพี่
อ่านี่ ก็จัดว่าดีนะครับเนี่ย แห้งเลย ฉีดแล้วระเหยแห้งเลย โอเคครับ ทีนี้มาดูตัวสเปรย์อเนกประสงค์ที่เราฉีด กรรไกรตัดกิ่ง <coughs> ที่ตากแดดตากฝนมาหลายเดือนนะครับ ลองดู ว่าจะขยับได้ไหม อ่า ก็ขยับได้นะครับ แต่ก็ยังติดๆขัดๆอยู่ อาจจะต้อง ฉีดทิ้งทำความสะอาด ซ้ำหลายๆรอบ แล้วก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง
สปริงกันยี่สปริงกันนะ
โอเคนะครับ อาการนี้มันจะหนักนิดนึง อาจจะต้องฉีดทิ้งไว้ข้ามคืน โอเค ผมขอจบการสาธิตแค่นี้นะครับ